วางเลขผิดชีวิตเปลี่ยน สวัสดีค่ะมาพบกับนุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วางเลขผิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนแบบไหนล่ะคะ วันนี้นะคะเป็นนะคะเลขของ 39 กับ 35 ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าเลข 39นั่นคือเลขของเขาเรียกว่าวัวกระทิง เลขของความ active ถูกไหมคะ เลขของชัยชนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นเลขของโชคลาภด้วยนั่นเองค่ะ ส่วน 35 นะคะ แน่นอนค่ะไม่ต่างกันกับ 39 สักเท่าไหร่นักนะคะ 35 คือเลขของ ความมุ่งมั่นความ active เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะรับรองว่านะคะไม่ต่างกันแต่ว่าการทำงานของเขาค่ะ จะคล้ายๆกันนั่นคือเป็นพลังของพลังร้อน พลัง active พลังก้าวกระโดดนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเลข 39 กับ 35 นะคะ หากนะคะ คุณมีบนเบอร์มือถือนะคะ หยิบเบอร์มือถือของคุณขึ้นมาดูก็ได้นะคะ ลองเช็คตามก็ได้นะคะว่าหากคุณวางเลข 39 กับ 35 นะคะ ไว้หน้าตำแหน่งเบอร์มือถือนะคะ เราไม่นับนะคะ รหัส 3 ตัวหน้านะคะ เรานับ 7 ตัวท้ายของเบอร์มือถือนะคะ หาก 39 35 นะคะ อยู่นะคะ ในตำแหน่งหน้าคู่หน้านะคะ แน่นอนค่ะจะส่งผลนะคะ ให้คุณนะคะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เวลาคนเขามองมาหาคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว เป็นคนแบบกระฉับกระเฉงมากนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่มีอยู่ข้อนึงนะคะ คือที่ไม่ดีนั่นคือ หากคุณมี 39 อันนี้เด่นมากๆนะคะของ 39 คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ปากไวมากๆนะคะ ปากไวในที่นี้คืออะไรคะ คือเวลาใครพูดมาหาคุณเนี่ยค่ะ คุณยังไม่ทันตัดสินใจอะไรนะคะ หรือว่าพูดมาปุ๊บมันรู้สึกแบบสะกิดใจคุณแค่นิดเดียวค่ะ คุณอาจจะตอบออกไปแบบคำพูดที่มันแรงๆ หรือว่าพูดแบบไม่ได้คิดได้ค่ะ ไม่ทำให้การดำเนินชีวิตของคุณนั้นมีปัญหาได้ อันนี้ตำแหน่งของ 39 นะคะ ส่วน 35 จะไม่แรงขนาดนั้นนะคะ คือแต่ว่าพลังของความเขาเรียกร้อนแรงเนี่ย พลังของความ active เนี่ยไม่ต่างกัน และที่สำคัญถ้าหากเปิดหน้าด้วย 39 กับ 35 แน่นอนค่ะ คุณไม่มีเสน่ห์ดึงดูดแน่นอนค่ะนะคะ จะเป็นเสน่ห์เขาเรียกว่าจะเป็นพลังของการ active การกระทำการมุ่งมั่น มากกว่านะคะสำหรับ 39 กับ 35 วางตำแหน่งหน้าของเบอร์มือถือค่ะ ต่อมานะคะ 39 กับ 35 วางตำแหน่งกลางของเบอร์มือถือค่ะ แน่นอนค่ะตำแหน่งกลางของเบอร์มือถือนั่นคือตำแหน่งของการงานนะคะตำแหน่งของครอบครัวตำแหน่งของคนรู้จักการใกล้ชิดต่างๆ การสัมพันธ์ต่างๆค่ะนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อคุณวางเลข 39 กับ 35 ไว้ตรงกลางแน่นอนค่ะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่สุดค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความกระฉับกระเฉง มีความมุ่งมั่น มีความอยากกระตือรือร้น มีความอยากจะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ อยากจะทำงานค่ะ ไม่เฉื่อยไม่แฉะนั่นเองนะคะ หากใครที่เขาเรียกว่ามีเบอร์มือถือที่มันรู้สึกว่าตัวเองเฉื่อยแฉะนะคะ มันจะมีเลขบางกลุ่มอะค่ะที่ทำให้ตัวเองเฉื่อยแฉะค่ะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ลองเอา 39 กับ 35 มาวางบนเบอร์มือถือ แต่แนะนำว่าเป็นตำแหน่งกลางจะดีที่สุดนะคะ จะช่วยให้คุณนั้นน่ะ active แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างที่จะรวดเร็ว และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครถูกโฉลกกับเลขนี้นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็มีอำนาจบารมีด้วยนะสำหรับใครที่รับข้าราชการก็น่าใช้มากนะคะ จะบอกให้เลขนี้นะคะ จะส่งผลทางด้านดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในตำแหน่งสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะตำแหน่งท้ายสุดสุดท้ายนั่นคือตำแหน่งของจิตใจนะคะ บนเบอร์มือถือของเรานะคะตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งของจิตใจนะคะ หากคุณวางเบอร์มือถือของคุณด้วยเลขคู่2คู่นี้นะคะ แน่นอนค่ะจะส่งผลอะไรคะก็ส่งผลให้คุณนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจร้อนรุ่มนะคะ เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปนั่นเองไม่มีความรอบคอบนั่นเองนะคะสำหรับเลขนี้นะคะ ดังนั้นนะคะนุชไม่แนะนำเลยนะคะ ให้คุณนะคะ วางเลข 39 กับ 35 ไว้ท้ายเบอร์มือถือนะคะ มันจะทำให้คุณนะเป็นคนใจร้อนค่ะ ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นพังได้นะคะ แนะนำว่าวางในตำแหน่งกลางเนาะที่นุชบอกไว้ดีที่สุดค่ะตำแหน่งหน้าก็ไม่โอเคนะคะทำไมนุชถึงพูดได้เพราะนุชทดลองมาหมดแล้วค่ะ นุชใช้เบอร์นะคะหมดเหล่านี้มาหมดแล้ว แล้วก็เจอมากับตัวแล้วนะคะว่ามันเป็นผลแบบนี้จริงๆสำหรับใครที่ใช้อยู่นะคะลองนะคะทบทวนดูตัวเองนะคะ ว่าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่นุชพูดหรือเปล่านะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบที่นุชพูดนะคะ แนะนำว่า คุณนะคะเลือก39 ไว้กลางเบอร์มือถือจะดีที่สุดนะคะ ถามว่าเป็นเลขดีเป็นเลขมงคลไหมเป็นเลขดีค่ะ เป็นเลขมงคลค่ะ แต่หากคุณแค่วางในตำแหน่งที่มันถูกมันจะส่งผลทางด้านมงคลที่ดีมากๆ แต่หากวางในตำแหน่งที่ผิดก็จะส่งผลทางด้านที่ไม่ดี เขาถึงได้เรียกว่าวางผิดนะคะ ชีวิตเปลี่ยนนั่นเองนะคะ นี่คือหลักของการวางเบอร์มือถือค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อยากจะปรึกษาเบอร์มือถือนะคะ วิเคราะห์เบอร์มือถือก็ทักมาหานุชได้ตาม LINE แอดด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะเผื่อนุชจะมีคลิปดีๆอะไรนะคะ คุณนะคะจะได้ทันกับคนอื่นเขานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ